พริกแกงที่มีความข้นแบบนี้เลยค่ะ แกงส้มน้ำเต้าปลาทู นี่เลยค่ะกับเคล็ดลับง่ายๆเครื่องแกงหอมๆน้ำข้นๆแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะวันนี้เราจะมาทำแกงส้มน้ำเต้าปลาทูค่ะกับเคล็ดลับการแกงแกงยังไงให้แกงส้มของเราอร่อยพร้อมสูตรพริกแกงเลยค่ะพริกแกงเราสามารถทำเองได้ง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะเครื่องแกงก็จะมีกระเทียมหอมแดงปอกเปลือกเลยค่ะอย่างละ60 กรัม ขมิ้นค่ะถ้าเป็นแง่งเล็กก็อาจจะใช้หลายแง่งหน่อยวันนี้เป็นแง่งใหญ่ค่ะอุ๋ยใช้3แง่งค่ะประมาณนี้นะคะ พริกค่ะสำหรับปริมาณพริกขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยค่ะใครทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยเราปรับเพิ่มรสได้เลยค่ะวันนี้อุ๋ยก็ใช้พริกเนาะ50 กรัมค่ะ กะปิ1ช้อน1ช้อนพูนเลยค่ะปลาทูวันนี้ปลาทูค่ะอุ๋ยล้างทำความสะอาด1กิโลค่ะแล้วนำมาหั่นท่อน1ตัวอุ๋ยหั่นครึ่งค่ะนี่เลยค่ะเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะ ส่วนของน้ำเต้าค่ะน้ำเต้าหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่ให้เพื่อนค่ะปอกเปลือกล้างความสะอาดแล้วให้เราหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าแบบนี้เลยค่ะ ปอกเปลือกเลยนะคะนี่เลยให้หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าแบบนี้ นี่ค่ะให้เราจับหม้อค่ะเราจะใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะ แล้วให้เรามาใส่นี่เลยค่ะส้มแขกใส่ส้มแขกลงไปเลยค่ะ ก็เวลาใส่ก็กะกะดูนะเพราะถ้าเกิดสมมุติเขาเปรี้ยวไปเราสามารถตักออกได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเปรี้ยวไม่พอเราก็ใส่เพิ่มได้เลยค่ะ แต่ละพื้นที่อาจจะความเปรี้ยวและแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะนี่เลยค่ะให้เราใส่ไปก่อนเลยหลังจากน้ำเดือดแล้วให้เราค่ะค่อยๆหย่อนปลาทูของเราลงไปเลยค่ะ ต้องรอให้น้ำเดือดแบบนี้เลยค่ะเดือดจัดเลยนะค่อยๆหย่อนไปค่ะเมื่อน้ำเขาหยุดเดือดให้เราหยุดใส่เราจะใส่ปลาทูตอนน้ำเดือดจัดค่ะการใส่ปลาทูตอนน้ำเดือดจัดจะทำให้ปลาที่เราทำไม่เหม็นคาวค่ะ ให้เราทยอยใส่ลงไปเลยค่ะ และปลาของเราก็จะไม่เละด้วยค่ะ เดี๋ยวอุ๋ยก็จะปิดฝาเพื่อให้เขาเดือดนะ นี่ค่ะเมื่อเขาเดือดเราก็ใส่ต่อเลยค่ะ แล้วให้เราปิดฝา นี่ค่ะหลังจากที่เดือดแล้วนะ ปลาของเราสุกค่ะหนูก็จะช้อนส่วนของฟองนะที่เขาลอยขึ้นแบบนี้ก่อนเลย ช้อนออกก่อนเลยค่ะ เมื่อปลาของเราสุกแล้วนะให้เราค่ะหรี่ไฟลงค่ะเป็นไฟอ่อนนะ เสร็จแล้วก็ตัก เนื้อปลาขึ้นมาเลยค่ะ หลังจากที่เราตักปลาทูออกหมดแล้วค่ะให้เราค่ะนำน้ำเต้านะที่เราหั่นแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ สำหรับน้ำเต้าที่อุ๋ยใช้วันนี้ค่ะ2 กิโล ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาเติมน้ำให้ท่วมเลยค่ะ ให้พอท่วมแค่นี้พอนะอย่าเยอะค่ะเพราะเดี๋ยวเขาก็จะหดลงไปอีกช่วงที่เรารอน้ำเต้าเรานะเราไปทำเครื่องแกงกันค่ะมาค่ะใครสะดวกตำตำใครไม่สะดวกตำก็ปั่นเลยค่ะนี่เลยอุ๋ยถึงบอกว่าพริกแกงส้มนี่คือเขาทำง่ายมากเนาะอุ๋ยก็จะไม่ค่อยได้ซื้อแบบพริกแกงสำเร็จ ให้เราใส่ขมิ้นกระเทียมหอมแดง กะปิ พริกทุกอย่างลงในเครื่องเลยค่ะ แล้วให้เราเติมน้ำเล็กน้อยค่ะเติมน้ำในปริมาณที่สามารถปั่นเครื่องแกงได้ค่ะแต่สำหรับใครตำก็ไม่ต้องใส่เนาะก็ตำเลยค่ะ แล้วเราก็ปั่นเลย นี่ค่ะเราก็จะได้พริกแกงแบบนี้แล้วค่ะ ปลาของเราเย็นแล้วนะอุ๋ยจะเอาใส่ลงไปในพริกแกงค่ะน้ำแกงเราจะได้ข้นนะไม่ใสค่ะนี่ค่ะอุ๋ยก็จะเลือกแกะประมาณสัก 4-5 ชิ้นค่ะ แกะปลาทูเอาก้างออกให้หมดเลยนะคะ อุ๋ยจะแกะปลาทู3ตัวแล้วใส่ลงไปในพริกแกงเลยค่ะ แล้วให้เราปิดฝาแล้วปั่นเลยค่ะ ให้เรานำปลาทูค่ะลงปั่นได้เลยค่ะเราก็จะได้เนื้อปลาทูแบบนี้แล้วค่ะ พริกแกงที่มีความข้นแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูส่วนของน้ำเต้าที่เราต้มไว้ค่ะมาค่ะเราก็มาใส่นี่เลยค่ะพริกแกงค่ะลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราชิมรสนะเพราะว่าเราใส่ส้มแขกไปแล้วเขาจะมีออกเปรี้ยวแล้วค่ะ ล้างโถหน่อย นี่เลยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังรู้สึกยังไม่เปรี้ยวนะให้เราใส่ส้มแขกเพิ่มได้ หรือจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกหรือน้ำมะนาวได้เลยค่ะส่วนตัวอุ๋ยแล้วชอบใส่เป็นมะนาวค่ะเพราะมันจะเพิ่มรสชาติและความหอมให้กับแกงส้มของเรานะ เรามาใส่เกลือกันค่ะ ก็จะใส่เกลือ1ช้อนค่ะใส่ไปก่อนเลยค่ะ1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเต้าของเราสุกเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติเพิ่มกันค่ะ ต้มไว้ก่อนเขาจะได้เปื่อยๆนุ่มๆนะปิดฝา เมื่อเขาเดือดค่ะน้ำเต้าของเราก็สุกแล้วนะเราจะปรุงเครื่องหลังจากที่น้ำเต้าของเราสุกนะเพราะการใส่น้ำตาลจะทำให้ไปรัดตัวทำให้ส่วนของน้ำเต้าสุกช้าค่ะช้อนฟองออกนะก็จะมีฟองแบบนี้ช้อนออกหน่อย หรี่ไฟลงสักหน่อยนี่ค่ะเสร็จแล้วก็มาปรุงรสกันเลยค่ะหรือว่ามันขาดเค็มก็ใส่เกลือเพิ่มอีกสัก1ช้อน น้ำปลา แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบเมนูทางใต้เขาจะไม่ค่อยใส่ส่วนของน้ำตาลแล้วเนาะแต่พอมาภาคกลางเนาะก็จะขอสักเล็กน้อยค่ะเพื่อตัดรสให้กลมกล่อมขึ้น แล้วอูก็จะตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะเล็กน้อยเราตัดไม่ได้ต้องการความหวานนะรสชาติของแกงส้มนี้ก็จะออกเปรี้ยวเค็ม ส่วนความหวานนี่คืออูจะแค่ตัดรสเองนะใส่เล็กน้อยพอ นี่เลยค่ะ เมื่อเราปรุงรสชาติเราชิมรสชาติเลยค่ะ วิว่ารสชาติได้แล้ววิก็จะปิดแก๊สเลยค่ะเพราะว่า น้ำเต้าวิก็นุ่มนิ่มแล้วค่ะใช้ได้แล้วนะปิดแก๊สได้เลยค่ะหลังจากที่เราปิดแก๊สแล้วเราก็มาใส่ส่วนของน้ำมะนาวค่ะเวลาอุ๋ยทำแกงส้มเนี่ยอุ๋ยจะไม่ใส่พวกส้มแขกหรือน้ำมะขามเปียกให้เปรี้ยวพอดีรสนะอุ๋ยจะเผื่อใส่มะนาวไว้ด้วยค่ะเพราะถ้าเราใส่มะนาวด้วยเขาก็จะหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะรสชาติก็บอกเลยค่ะว่ากลมกล่อมแซ่บไม่ใสแถมยังข้นๆแถมหอมๆแบบนี้ด้วยค่ะ หรือว่าขาดเค็มนิดนึงหรือขอเติมน้ำปลาสักหน่อยนึง ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ส่วนของปลาทูที่เราต้มไว้แล้ว ส่วนหนึ่งเราก็ปั่นไปเนาะส่วนหนึ่งเราก็เก็บไว้ทาน เนื้อแบบนี้ค่ะ ต้มปลาก่อนจะทำให้ปลาที่เราต้มนะ ไม่เละและไม่คาวด้วยค่ะ เพราะเวลาเราใส่ตอนหลังเนี่ยอุ๋ยว่ามันทำให้ปลาคาว หลายๆคนที่แบบไม่ชอบทานปลาเนี่ยจะไม่ชอบเลย ใส่ลงไป เท่านี้เองค่ะ แกงส้มน้ำเต้าปลาทู นี่เลยค่ะกับเคล็ดลับง่ายๆ กับเครื่องแกงหอมๆ น้ำข้นๆแบบนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ